สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องปลายฝนมันทำอะไรลูก
มาดูใครตา
อยู่ไหนคะอยู่ไหน
นี่กระต่าย
พาไปดูดิเฮ้ยอะไรเนี่ย
กระต่าย
ไหน อ๋อนี่เหรอ
นี่
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อกระต่าย
เฮ้ย นี่มานี่นี่มานี่มานี่มาบอกเพื่อนๆหน่อยเรามันชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
ดังเจอดังเจอกระต่าย
เหรอ
ได้
มีกี่ตัว
ตามตัว
อืม
ได้
อ้าว
ย้อนโดนหมามา
อันนี้อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ น้องปลายฝนเลี้ยงกระต่ายด้วยเหรอ เฮ้ยอย่าเหยียบมันอย่าเหยียบมัน ใช่ ไหนดูหน่อย ทำอะไรอ่ะ ไหน อ๋อ มันนอนแล้วนะมันนอนแล้ว รูปน้องเบาๆค่ะ ไหนไหนไหน <laughs> เรียกเรียกเด้เรียก แล้วแต่ มาหาน้องปลายฝนหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
มามามา มา
เฮ้ยเหยียบขี้กระต่ายนั่นน่ะ
นี่
โอ้ยดูดิทุกคน
อยู่นี่
ขี้กระต่ายเยอะเลย โอ้
ว่าไง
ไปไหนมานี่มานี่เอาเอาเอามันไปไหนแล้วเนี่ย น่ะดูดิ เอาไปไหนไปไหน เอาทำอะไร เฮ้ยเอาเก้าอี้เหรอเอานั่งแค่นี้พอนั่งแค่นี้พอ มามานั่งมา
แม่มันเปียก
เปียกอะไร
เปียก
โอ้ช่างมัน นั่งไหม นั่งเชิญนั่งเชิญนั่งไป นั่งดูกระต่ายโอ้น้องปลายฝนนั่งดูกระต่ายเฉยเลยไหม ดูดิมันทำอะไรดูนั่งดูมันเฉยๆเนาะ ใช่ไหม
ได้
มันดื้อไหมกระต่ายตัวนี้
มันเนื้อ
เหมือนใคร
แต่น้องไม่ผล
หันมาก่อนหันมาก่อน เนอะมันมันดื้อเหมือนใคร
มันเนื้อเหมือน เหมือนไอ้ตัวนี้
นี่ ปลายฝนดื้อไหม
เดือ
ดื้อเท่าไหร่
เดือเท่าไหร่
ดื้อมาก
เดืออ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
ได้
โอ้หนูรักกระต่ายไหม
รัก
หนูรักกระต่ายกี่ตัว สองสองตัว
รักไก่ด้วยรักกระต่ายรักแม่รักป้ารักน้องไอ้ฝน
หนูรักทุกคนเลยเหรอ
รักกระต่าย บด
อืม รักพ่อไหม
รักพ่อ
รักแม่ไหม
รักแม่
รักไก่ต้นไหม
รักไก่ด้วย
รักน้องปลายฝนไหม
รักน้องไอ้ฝน
โอ้
รักกระต่ายด้วย
รักกระต่ายด้วย อืมเฮ้ยเขาคงไปแล้วนี่หว่า เนี่ยวันนี้น้องปลายฝนพามาดูสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ได้
เป็นกระต่ายสองตัวเนาะ เป็นเจ้าเมฆ กับเจ้าสายฟ้า ใช่ไหม โอ้ ไอ้ไข่ต้นมันเป็นยังไง
ไหนอ่ะ
ไอ้ไข่ต้นมันนอนแล้วมั้ง
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
ต้นไก่ต้นดูน่ารัก
ตื่นนี้ยัง
ตื่นแล้ว ไก่ต้นตื่นแล้วรังครับ น้าตื่นแล้วแหละ
ไหนตื่นแล้วอ่ะ
ตื่นแล้ว
อ๋อตื่นแล้วตื่นแล้ว
มามามา
นี่ดูกระต่ายกันดีกว่า เขาทำอะไรอ่ะ เอานั่งเอานั่งเออดูดูดิดูดิ ดูดิดูดิมันหยอกกันอ่ะ เออนั่งไหนนั่งนี้แหละ
นั่งตรงนี้
มันสุดแล้ว เฮ้ยนั่งใกล้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้หนูเข้าไม่ได้เออ เอาเข้ามา
ตรงนี้
ไหน
นี่
เออนั่งดูกระต่ายนั่งดูดีๆ เอาเอาเอาเก้าอี้ออกนะเนี่ย นั่งนั่งเก้าอี้ไหมเนี่ย
นั่ง
เออนั่งขึ้น นั่งเลยเออ
ต้องให้ผมมองไม่เห็น
โอ้ยมองไม่เห็นเป็นอะไรถึงมองไม่เห็นเนี่ยพ่อยังเห็นเลย ต้องไงดี เนี่ยเพื่อนๆดูด้วยเนี่ยเห็นไหม มันทำอะไรอ่ะ
น้องน้องให้ผมมองไม่เห็น
เอ้ย
ต้องมองข้างล่าง
อ่ะถ้างั้นก็เอาเก้าอี้ไปเก็บนะ ทำไม เหมือนมันมีอะไรบางอย่างนะเพราะว่า
มันมีลูกบอล
ลูกบอลอยู่ไหน
ลูกบอลหนูในตะกร้าที่หนูเอาเก็บ
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ เนี่ยดูดูดู
เอาไปดูกันนะกลัว
ไปดูเลย
ไปดูลูกบอล
ไม่มี เนี่ยดูกระต่ายดูกระต่ายดีกว่า
นี่ไงลูกบอล
เนี่ยกระต่ายมันกินอาหารนะ
นี่ไง
นี่นะครับทุกคน
นี่นะคะกุ๊กฟอน
อืมน้องกระต่ายกินอาหารอยู่นะครับ
ป้าจ๋าลูกไอ้หนูหน่อยนะ
ไม่เอา ถ่ายกระต่าย นี่ดูกระต่ายแล้วเนี่ย
ป้าจ๋าลูกกระต่าย ป้าจ๋าลูกกองไม่เปิด หาน้องไม่เปิดขึ้น
เออนั่งเดี๋ยวขึ้นมาดีๆ เออ เออ
อูบีแบ
ดูดิตัวนี้มันจะนอนเหรอตัวนี้มันจะหลับอ่ะเนี่ย
ดู ดู
มัน นี่
ไม่เป็นไรนะไม่มีแผลเนาะ
มันอยู่ เป็นอะไร
ไม่มีแผล
โดนอะไรมา
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนนะทำไม
พ่อเอาเก้าอี้ออกกันนะ พ่อเอาเก้าอี้ออกนะคะ นี่เก้าอี้เอาออกนะ โอเคยา
มาออกมา ออกมา มา ออกมา ออกมาออกมา ที่
น้องไปฝนทำแบบนี้ได้เหรอ น้องกระต่ายจะตาย
มา มาออกมา
ไม่เอา
ป้าจิกกี้เบล จิกกี้เบล
ไม่เอาไม่เอา
ปิดอะไร
เออปิดเบาๆ
อ้าวใคร
ไม่เอา
ก็ถ่ายมามามา
น่ะน่ะน่ะน้ำหกแล้ว
มา
มามาฝากหน่อยเร็วฝากหน่อย
มา ปากกอด
หันมาหันมาหันมา
ปากกอดใจไอ้หนูนั่นนะคะบ๊ายบาย
อ่ะฝากเพื่อนๆหน่อยหันมา
ปากกันวันก็ที่ทำได้ได้ไอ้หนูเลยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บนะคะ